โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ patch ใหม่ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อัปเดตแล้วหรือว่ายังไม่อัปเดตก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับวันนี้พี่จะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็สิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่ไอเทมใหม่ๆของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้พี่อัปเดตให้แบบละเอียดเลยตามที่พี่บอกเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่อัปเดตใหญ่เลยนะครับใครอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็พี่จะมาบอกข่าวดีกันด้วยนะครับสำหรับเรื่องของตั๋ว EVO นะครับว่าหายตอนไหนนั่นเองนะครับตอนนี้วันนี้คลิปนี้ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องพี่กันด้วยนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอัปเดต patch หน้ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะไปทีละอย่างกันเลยนะครับไปทีละอย่างกันเลยอย่างแรกก็จะเป็นรางวัลนะครับรางวัล rank นะครับรางวัล rank นะครับซีซั่นหน้านะครับ patch หน้าที่จะถึงนี้เนี่ยกำลังอัปเดตเนี่ยนะครับผมก็คือจะมีของรางวัลตาม rank เลยนะครับก็จะมี skin ปืนฟรีนะครับมีชุดฟรี rank แดงนะครับแล้วก็จะมี rank master มีท่าทางฟรีๆด้วยนี่เลยนะครับผมเป็นท่าทางฟรีๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าถาวรหรือไม่ถาวรต้องรอดูนะครับในส่วนนี้เนาะนะครับแล้วก็ ในส่วนต่อไปก็จะมีชุดฟรีนะครับนำโทเค็นนะครับโทเค็น rank เนี่ยมาแลกฟรีๆได้เลยนะครับก็จะมีเสื้อกางเกงทรงผมนะครับลาย paint หน้านะครับลาย paint ตารองเท้าโหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับก็เขาเขียนบอกชัดเจนแล้วนะครับผมว่าเพิ่มแฟชั่นใหม่เข้ามาในร้านค้าแลกเปลี่ยนของทุกซีซั่นย้ำว่าทุกซีซั่นเลยนะครับในส่วนนี้นับแล้วก็จะมีของรางวัลนะครับแอนิเมชัน rank เปลี่ยนไปนะครับนี่เลยนะครับมีท่าทางฟรีด้วย skin ฟรีด้วยโอ้โห โคตรสุดบอกเลยว่าโคตรสุดนี่ skin ปืนM90 ป่ะนะครับนี่นะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับลายโคตรสวยนะครับดูดินะครับโอ้โห สุดจริงๆสำหรับ patch นี้นะครับผมแล้วก็ rank Heroic นะครับใน pattern นะครับผมใน Battle Royale นะครับผมจะถูกแบ่งออกเป็นอีก 5 ระดับนะครับเพื่อเป็นการฝึกให้ทักษะผู้เล่นแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่มีดาวด้วยยังสวย นะครับยังสวยเลยนะครับผมนะสำหรับ rank Heroic นั่นเองนะครับข้างล่างก็จะเป็น rank Grandmaster นั่นเองนะครับโอ้โหสวยจัดๆเลยนะครับส่วน skin ปืนนะครับพี่นำ3 skin ปืนมาให้ดูนะครับส่วนถ้า nerf หรือ drop หรือยังไงต่างๆนะครับก็มีอีกหลากหลาย skin เลยนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้หลังไมค์ละกันในส่วนนี้แต่หลักๆก็คือจะมีในส่วน VSS นะครับผมแล้วก็ K98 นะครับที่ drop ลงนะครับผมส่วนปรับขึ้นก็จะเป็น SCAR นั่นเองนะครับโอ้โห VS สงสัยจะแรงเกินไปนะครับผมแล้วก็คาจะแรงเกินไปเลย nerf ลงนั่นเองนะครับแต่ในส่วนนี้นี่ไม่รู้ว่า nerf ส่วนไหนบ้างเดี๋ยวพี่มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งละกันนะครับนี่นะครับสำหรับใครชอบปืน SCAR นี่รอกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับรางวัล rank นะครับ rank 4v4 นะครับก็จะเป็น skin ปืน M14 สีทองนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับ rank Gold 3เหมือนเดิมนะครับถ้าเราเลย rank Gold 3ปั๊บเราก็จะได้ฟรีถาวรเลยในส่วนนี้เป็น skin ปืนฟรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนแผนที่นะครับนี่เลยทะเลทรายนะครับผม map ทะเลทรายปรับเปลี่ยนตำแหน่งเกิดนะครับผมซานตาลีนานั่นเองนะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะครับผมนะก็จะเปลี่ยนที่เกิดนั่นเองนะครับแล้วก็2เกาะสวรรค์นะครับอัปเดตเขื่อนใหม่นั่นเองนะครับนี่ตามนี้ตามรูปเลยนะครับผมระดับที่3ก็จะเป็นนิคมรกร้างนะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งจุดเกิดใหม่เหมือนกันนะครับนี่เลยนะครับสำหรับแผ่นนี้นั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นนะครับผม ลำแสงที่สว่างขึ้นนะครับของกล่อง AirDrop นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างสวยเยอะกว่าเดิมอ่ะจากปกตินะครับนี่เลเวล1เห็นไหมเป็นปกติแบบนี้ส่วนเลเวล2ก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหสวยจัดๆเลยนะครับสำหรับลำแสงกล่อง AirDrop นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นความแตกต่างของออร่านะครับบ่งบอกถึงระดับอาวุธนะครับก็จะเป็นสีของแต่ละอาวุธนั่นเองนะครับแต่ละระดับนั่นเองนะครับก็จะมีสีแตกต่างกันออกไปนะครับตามนี้นะครับก็จะเป็นลำแสงเป็นเอฟเฟกต์ออกมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อาวุธใหม่นะครับเป็น skin ปืน M24 นั่นเองนะเป็น sniper ตัวใหม่เลยโคตรเท่นะครับลำกล้องไว้เหมือนเปิดฝาได้ด้วยโอ้โหเท่จัดๆเลยในส่วนนี้นะครับนี่ดูใกล้สวยปะเอาเรื่องตอนนี้ skin ยังไม่มานะครับแต่ว่าปืนเนี่ยมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอ skin จะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยที่หลุดมาในส่วน Free Fire Advance นะครับก็จะเป็นห้องแลบตัวนี้นะครับคืออะไรครับผมห้องแลบตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันอันดับนะครับแฟชั่นส่วนบนนะครับผมเร็วๆนี้นั่นเองก็จะเป็นให้กดเข้าตรงที่แลบตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนแบบยังไงอะ เป็นแฟชั่นส่วนบนเหมือนเป็นเสื้อประมาณนั้นอัปเกรดอะไรว่ากันไปในส่วนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสดจัดแน่นอนสำหรับแพทนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสำหรับ กิจกรรม Rampage 4.0 กันดีกว่านะครับแบนเนอร์ก็หลุดมาหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นแบนเนอร์หลักเลยเวลาเราเข้าเกมนะครับผมนี่อันนี้ชุดนะไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านะสำหรับชุดนี้เอฟเฟกต์อย่างสวยเลยนะครับแล้วก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นอีกช่องนึงนะครับนี่เลยนะครับชุด Rampage นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับผมเพิ่มมาเป็น3ช่องนะครับเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดกิจกรรม Rampage นั่นเองอันนี้ก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโลโก้นะครับโลโก้เกมนะครับผม patch นี้นั่นเองนะครับ Rampage 4.0 โอ้โหโคตรเท่4ชุด4สีด้วยกันนะครับ4ชุด4สีด้วยกันไม่รู้ว่าชุดไหนจะฟรีนะครับผมสำหรับชุด Rampage เนาะทีนี้เรามาดูที่ skin นะครับดาบคาตานะมี2สีด้วยดาบเดียวมี2เอฟเฟกต์มี2สีเฮ้ย เกินดูนี่เอฟเฟกต์แรกสีฟ้านะครับปุ๊บเสียบปุ๊บเป็นสีส้มเย็ด เฮ้ย โคตรเท่นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนี่ตรงเสียบคืนปุ๊บเป็นสีฟ้าทีเนี้ย เท่จัดๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับมีหมัด2เอฟเฟกต์ด้วยมี skin ระเบิดมีดาบคาตานะมี skin ปืนอักอีโวนะครับมี ice wall 2สีโอ้โหปืนทอมสันมีกระเป๋าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนอักนะครับโอ้โหอย่างเท่ดูดิเป็นไงอันนี้ดูใกล้ๆเอฟเฟกต์สวยจริงเอฟเฟกต์อย่างสวยดูดิโอ้โหสวยจัดนะบอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะครับแล้วก็ ice wall นะครับอันนี้ก็จะเป็น ice wall ในแต่ละกิจกรรมต่างๆนะครับต้องรอดูว่ามากิจกรรมไหนบ้างนั่นเองนะครับ ice wall มีแต่สวยๆทั้งนั้นสีสันนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนรวมทั้งหมดเลยนะครับในซีซั่นหน้านั่นเองนะซีซั่นนี้นั่นเองนะครับหลากหลาย skin ปืนนะครับแล้วแต่กิจกรรมไหนมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมัด นะครับนี่หมัด2เอฟเฟกต์2สีโคตรสุดบอกเลยว่าโคตรสุดในส่วนกิจกรรม Rampage นั่นเองนะครับนี่นะครับหมัดยังสวยไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ส่วนกิจกรรม Rampage หรือเปล่าต้องรอดูนะครับแต่ว่าพี่น่าว่าน่าจะมากิจกรรม Rampage แหละหมัดตัวนี้นะครับต้องรอดูนะครับบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยจัดนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น skin ปืนเอฟเฟกต์ skin ปืนนะครับนี่เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ย game over ตรงกลางด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยอะ skin ปืนอะ นี่เวลาถือมานี้เอฟเฟกต์โคตรแจ่มอะ เฮ้ย เอฟเฟกต์โคตรโคตรโคตรอนาคตอะโลกอนาคตแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องในทางด้านของท่าทางกันดีกว่านะครับที่หลุดออกมาใน IG เนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่าทางแอนิเมชันหรือว่าท่าทางเปิดตัวนั่นเองนะครับมีหลากหลายท่าทางจริงๆนะครับยิ่งท่าทางนี้เนี่ยนี่ตัวเนี้ยโคตรเท่อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นท่าทางแปลงร่างนั่นเองนะครับตามที่พี่รีวิวไปในส่วน Free Fire Advance อันนี้บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะครับอันนี้มันหลุดมาบางส่วนนะครับนี่นะครับผมท่าทางแอนิเมชันเปิดตัวโคตรเท่เป็นไง แล้วเราไปนั่งข้างบนน่ะเห็นภาพนี้ปะเนี่ยแล้วเราไปนั่งไขว่ห้างข้างบนเห็นไหมโคตรเท่มันจะเท่ขนาดไหนอะคิดเอาเนี่ยตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นท่ายืน นะครับเหมือนดราก้อนบอลน่ะตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นท่ายืนแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นท่านอนนอนหงายแล้วไขว่ห้างโคตรเท่โคตรแอคอะ ต้องรอดูนะครับต้องรอดูอันนี้ก็จะเป็นท่าทางฟรีนะครับข้างบนเนี่ยแล้วก็จะมีท่าทางอื่นๆไม่รู้ว่าจะมาในกิจกรรมไหนนั่นเองนะครับนี่ตามนี้อันนี้จะเป็นท่าทางขอบแดงนะที่เต้นพร้อมกันนะครับต้องรอดูว่าจะมาแบบไหนนะครับแต่อันนี้ก็คือท่าทางรวมๆทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่ามีแต่ท่าทางปั่นๆพี่ไปดูมาแล้วนะครับแต่พี่จะรีวิวอีกคลิปนึงละกันสำหรับท่าทางเนาะบอกเลยมีแต่ปั่นๆเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจชุดเลยนะครับตัวละครใหม่นี่แล้วก็มี skin ปืนมี ice wall นะครับ ice wall ตรงนี้เนี่ยตรงข้างในตรงกลางเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันเป็นวิดีโอด้วยโคตรสดเป็นวิดีโอเลยเป็นจอวิดีโอข้างในเลยอะ โคตรสุดอ่ะบอกเลยก็ประมาณนี้แหละนะครับส่วนตัวละครเป็นยังไงนะครับตัวละครก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่อันนี้หลุดมาจากเซิร์ฟเวียดนามเลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมน่าจะรับตัวละครฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นเหมือนกิจกรรมเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้กดแชร์ให้เพื่อนมากดลิงก์ของเราประมาณนี้เลยนะสำหรับกิจกรรมตัวละครใหม่นั่นเองนะครับในส่วนเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองครับส่วนเซิร์ฟไทยก็ มีเหมือนกันต้องรอดูว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้แหละอัปเดตหลายอย่างมากนะบอกเลยว่าหลายอย่างมากนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีๆพี่มีแจกโอ้โหรวมๆ 3,000 เพชรเลยนะตอนนี้แจกมาได้โอ้โหพันเป็นพันเพชรละใน stream TikTok นะครับใครอยากดู TikTok เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับในส่วนหมัดนะครับหมัดใหม่ก็มีเหมือนกันนี่เลยหมัดนี้เลยนะครับผมนะรอได้เลยนะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับแต่มา patch นี้แน่นอนนะครับนี่สวยๆแจ่มๆเลยนะครับแล้วก็จะมี XM8 มีเคียวนะครับผมประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาอัปเดตคร่าวๆมานี่เลยนะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ คิดว่าอยากให้พี่ทำคลิปแนวนี้นะครับอัปเดตของฟรีอัปเดตของใหม่แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ยิ่งแชร์เยอะยิ่งดีนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ